ไปแล้วไปแล้วครับ ไปอีกไปอีก
ยอมแพ้ครับมือนี่ บ่ไหวบ่ไหว โอ้ย เฮ็ดนาทงเดียวสองงานกับบ่แล้ว ขาจะนอนเวียนบัดมาเฮ็ดเวียกคำซ้ำ
มาครับ มื้อนี้มา นายพี่อันครับ รถติดลม ส่วนเรากินข้าวครับตำบักหุ่งครับ
รถลมพอดีหอน้ำกินเขา
ตำบักหุ่งครับหอดย่างกินข้าวรถลมครับ มาเด้อพี่น้องสิมาเอารถซอยมาเอาซอยเอารถเล่าขึ้นครับ หน้าเล่าไถหน้าบ่แล้ว
มาซอยให้กำลังใจ
มาบักหุ่งครับตำบักหุ่งแซ่บ
ไม่จอดเลนนั่นน่ะจอดอีหลีนั่นน่ะ
ๆจอดเลนครับ
รถติดลม
ตัว รถนอนเลนจอดเสีย
ปีนี้สามเที่ยแล้ว ไถหน้าทงไงบ่แล้วขาจะนอนเว้น
มาครับตำบักหุ่งแซ่บๆครับพี่น้อง เดี๋ยวกินแล้วไปเอารถขึ้น
กินแล้วนอนเป็นยิ้มๆนั่นค่อยเอารถขึ้น ถ้าสั่นคันมันย่านผีมันจะย่านขึ้นเองดอกรถก็ได้
ตำบังหันครับ ฝีมือหันสุดยอดเลยครับ แต่ว่าแคบหมูนี่ซื้อเขาดิ
โอ้ยคันมีเวลาก็สิทอดกินอยู่ล่ะ อยากให้น้ำให้น้ำน้าช่วงนี้
ครับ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  เห็นแต่เขาเห็นในโทรทัศน์ในยูทูบลองมาเห็นลองเบิ่ง เป็นไงคือปะ
แซ่บตัวคนหิวข้าวเว้ย
ของแบบนี้ครับ ผมเสียงก่อน ปั่นเขาแล้วมัน เขามาเมีย โอ้ พี่น้อง เด้อไอ้ไส้ ผู้เบิ้งหาอยาก เอาไปเอาไป กินแล้ว สิบแล้วเลิกขึ้น ผู้หนึ่งอยู่ซ้ายผู้หนึ่งอยู่ขวา อยู่ถึงเมื่อไหร่
ไอ้ตรงเพียงกกขาพี่
โอ้3 เดือนแล้วปีนี่ มาหาย่ามไหนติดตะลม
หน้าตรงนี้แหละที่
หน้าทวงเดียวเนี่ยนะครับ จากแนวได้ ลงอีกกันอีกทีนึงตำหูมา ใส่อาบแซ่บยานตำเอง สุดยอดเลยครับประเดี๋ยวปวดนัวเลย ซื้อเขาอยู่3 อย่าง
ตุรถบ่
มา ครับ หิวข้าวครับหิวข้าวครับเลย ผมเห็น โอ้ยผมเสร็จ
ใบกล้วยบ่ธรรมดาดิ เขาเจ้าขายต้นเป็นหมื่นผมตัดมาห้องผ้าเขากล้วยด่าง
ต้นกล้วยต้นมึน
กล้วยด่างกล้วยด่างเนี่ย บ่แม่นว่าเหรียญนี่กล้วยด่างอย่างนี้เนี่ย
แต่ได้กล้วยด่างมาหาเรานะครับ
กล้วยด่างนี่เนี่ยคันบ่ด่างเห็ดเตะ
ม่วงครับ ตำหุง บ่เคยล่องก็ล่องมึง ผมล่องมาดูแล้ว ครับ กินได้ใบตองดิมันกล้วย
เอา
เนี่ย นึกว่ากินได้ใบกล้วย เห็นจีกใบกล้วยเนาะ
มันจะบ่ฝาดปาดหรอกเนี่ย ตั้งแต่หยวกก็เจ้ายังกินนี่ใบซื้อก็กินได้ด้วยเนาะ แก้โรคกรดไหลย้อนพร้อมเนี่ยยางมันก็ได้
แก้ตัวอย่างครับ ขอกัน ว้าแซ่บ หุงแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย มามามา กินแล้วจะไปยูรถไถนาขึ้นจากต้มมาเนี่ย
เอาหญ้าอ้อยมันจะขึ้นบ่แต่เสือสกปรกก็เนี่ย
เสือลุยตมมากครับ ไปยูแล้วขึ้นบ่ขึ้นครับพ่อหัน ครับ ผมหุ้ง โอ้ยเผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ม่วงครับ โอ้ย เพราะนึกว่าเราให้ปลาจังจรมา พักบุ้งลืม ปลาจอดตำหูเสียบันนี้ได้ เสียไปหิว
หิวข้าว หิวข้าวจนสั่น
ลองเบิ่งสั่นแล้วครับ เขาให้กินข้าวเที่ยงไม่กินบ่ายสองเนาะ
กะว่าปั่นงานนี้แล้วสิเข้าเมื่อบ้านน่ะติดลมซ้ำ เฮ็ดมื้อละงานเฮ็ดหลายๆก็เมื่อย เฮ็ดแล้วแล้วก็ไปขายโรงสีคือเก่า
ผู้ใดได้กำไรอ่ะ
นายกตัวได้กำไร เพิ่นบ่เดือดร้อนนำหมู่
เพิ่นเดือนเรายังเนาะเพิ่นก็นั่งกินเงินเดือนเฮาอยู่ไหม เฮาก็เสียภาษีเพิ่นเรื่อยๆอยู่เนาะ งบประมาณก็ผ่านแล้วไหม5,000 ล้านไหม
52,000 ล้าน
เออ 52,000 ล้าน
ล้านล้านกันไหมล่ะ
กู้รถ เป็นหนี้ว่าล้านว่าเหรียญ แซ่บครับ
มากินน่ะกินคำใหญ่อะ
แซ่บ แซ่บพี่บอยพี่แม่คอย เดี๋ยวได้พาไปเบิ่งหน้าจอครับ กินเบิดนี้แล้ว สิพาไปเบิ่งวิธีการเอารถขึ้น รถติดลม
มันสิขึ้นบ่ล่ะ
ไอ้อันสิอยู่ซ้ายผมสิอยู่ขวาครับ ปลาแดกแซ่บแซ่บ ง่วงครับ โอ้แซ่บครับแซ่บครับ เมืองผู้เฒ่าอ่ะเขาว่าบ่ม่วง โอ้ยเผ็ด
ผู้ใดถามหาดินี่ โอ้เจ้าคนกินข้าวอยู่บ่
เผ็ด เผ็ดจนจาม เดี๋ยว สิพาไปเบิ่งกัน รถต่อนะครับเด้อเดี๋ยว
เมียนบ้าเขากัน
ให้ คนขับ
นอนเว้นก่อน
เพิ่น นอนเล่นก่อน ผมสิกินเบิดนี่ละ
ต้องคิด
แซ่บ
ต้องพิจารณาว่าจะเอาวิธีไหนมันจะขึ้น
ให้แล้ว เดี๋ยวมาเบิ่งตอนเอารถขึ้นนะครับเดี๋ยวตอนเอารถขึ้นครับเบิ่งตอนเอารถขึ้นเด้อ